ขอบขนมขนมขนมอร่อยมากยังร้อนๆอยู่เลยมาถึงแล้วเราก็ต้องชิมเลยนะครับคุณ
กินด้วยเหรอ
ขอบคุณมากนะจากร้านอะไรเนี่ย แกอ่านสิฉันตามไม่ดี
หอมหวาน
หอมหวานเบรก
หอมหวานเบรด
นี่
หอมหวานเบรดหอมหวานเบรด
ไม่ แล้วหอมหวานจริงหรือเปล่า
เบรกโอกอ่ะ
หอมหวานจริงหรือเปล่ามันต้องลองแล้วล่ะ
เออ
เจ๊ตุ๊ก
อุ๊ย
อร่อยไหมคะ
เจ๊ตุ๊กจ๋า
อืม
ดูสิคะ
ฟักทองฟักทองไส้
คุณขา
อุ้ย
ฟักทอง
อาจ้ะ
ขนมปังฟักทองยังไส้ฟักทองอีกอ่ะ
ใช่ ไส้ฟักทอง
อร่อยด้วยนะฮะ สำหรับอาหาร
บ้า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  เฮ้ยอร่อยจริงเจ๊ อันนี้อร่อยอันนี้เลิศอันนี้เลิศอันนี้เลิศแต่อันนี้ก็น่าชิมนะ
กินไปได้แล้วเรียบร้อยเลิศ
ฟักทอง
เนี่ยวันนี้
ฟักทอง
อันนี้อันนี้
อืมอันนี้ก็น่ากินนะครับเพราะฉะนั้นสั่งกันได้ที่ร้าน
หอมหวานเบรด
หอมหวานเบสค่ะ
หอมหวานเบรดค่ะ
เฮ้ยอร่อยจริง
ไปไถหน้าไถหน้าไถหน้าเร็วเร็ว
จริงจริง จริง อะไรวะ
เติมพลังแล้วไถหน้าต่อ
บาปกรรมมากเลยเนี่ยคนกำลังกินอยู่เนี่ยแล้วก็มาเรียกมาทำงาน